สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับสำหรับการใช้งานโทรศัพท์มือถือปัญหาที่เราต้องเจอนอกจากว่ามือถือของเราเนี่ยเกิดการขัดข้องหรือว่าเสียอะไรต่างๆแล้ว เรื่องของอุปกรณ์การชาร์จโทรศัพท์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายชาร์จ หรือว่าอะแดปเตอร์ชาร์จเนี่ยก็มักจะพังแล้วก็เสียอยู่บ่อยๆ เพราะว่าอุปกรณ์ในสมัยนี้นะครับผมก็มีอยู่หลายเกรดเลย ถูกก็มีแพงก็มี โดยเฉพาะอะแดปเตอร์นะครับที่เสียบกับสายแบตเนี่ยบางทีเนี่ยก็เกิดการเสียขึ้นมานะครับ เกิดการช็อตตอนกลางค่ำกลางคืนนะครับ หรือเราไปค้างตามโรงแรมรีสอร์ทตามที่ต่างๆเนี่ยแล้วเพอเอิญเนี่ยก็มาเสียพอดีเลย ถ้าเรามีอะแดปเตอร์อะไหล่เปลี่ยนสำรองใช้ก็ยังชั่วหน่อยนะครับ แต่ถ้าไม่มีแล้วเนี่ยเรามีความจำเป็นที่จะต้องชาร์จมือถือของเรา แล้วเราไม่สะดวกนะครับกับการไปซื้ออะแดปเตอร์มาจากร้านค้านะครับ เราจะแก้ไขกันแบบไหนดีนะครับ ให้เราเสียบชาร์จมือถือ ใช้แบบฉุกเฉินได้ไปก่อน เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับ ผมก็มี trick ไอเดียการแก้ไขปัญหามาให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับผมก็ให้เพื่อนๆนะครับ ลองดูที่กล่องทีวีดิจิตอลนะครับ หรือถ้าตามโรงแรมรีสอร์ทเนี่ยก็น่าจะมีอยู่ เราจะแก้ปัญหาด้วยตัวนี้กัน ถ้าเรามาดูใกล้ๆที่กล่องทีวีดิจิตอลนะครับ จะสังเกตว่ามันจะมีช่องเสียบ USB อยู่ที่หน้ากล่อง ซึ่งเราก็สามารถเอาสายชาร์จมือถือของเรานะครับ มาทำการเสียบชาร์จมือถือตรงนี้แก้ปัญหาได้ แล้วทีนี้ไฟที่ออกมาจากช่อง USB ตรงนี้นะครับ มันมีกี่โวลต์ เดี๋ยวผมก็จะมาทำการวัดโวลต์ให้เพื่อนๆได้ดูกัน ผมได้ทำสาย USB นะครับสำหรับการทดสอบเอาไว้ เราจะมาวัดแรงดันไฟด้วยมัลติมิเตอร์ดิจิตอลกันนะครับ ก็แตะไปดำนะครับขั้วลบแล้วก็แดงขั้วบวก นี่เลยครับผมได้ 5 โวลต์พอดีเลย 5 โวลต์นะครับก็เป็นแรงดันไฟฟ้าที่ใช้สำหรับในการชาร์จโทรศัพท์มือถือพอดีเลยโดยส่วนใหญ่นะครับช่องเสียบ USB ที่ติดตั้งเสริมมากับอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเต้ารับปลั๊กเครื่องเสียงลำโพงบลูทูธกล่องทีวีดิจิตอลหรือเครื่องใช้อื่นก็ตามนะครับแรงดันไฟของช่อง USB เนี่ยก็จะมีแรงดันประมาณ 5 โวลต์แต่ถ้าอุปกรณ์เครื่องไหนของเราที่มีช่องเสียบ USB เนี่ยเสียแล้วนะครับ ถ้าเราจะใช้ช่องเสียบ USB เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องนำมาวัดโวลต์ดูก่อนนะครับว่ามันได้ 5 โวลต์หรือเปล่า ถ้า วัดได้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับกับของที่เสียแล้ว ซึ่งวิธีการแก้ไขแบบนี้นะครับ ผมก็คิดว่าน่าจะช่วยแก้ไขปัญหาแบบฉุกเฉินชั่วคราวไปก่อนได้นะครับ ในการชาร์จมือถือของเรา แบบสำรองนะครับ แล้วก็เวลาถึงตอนเช้าหรือว่าเราไปเจอร้านขายอะแดปเตอร์เราก็ค่อยไปซื้อมาเปลี่ยนใช้งานใหม่ ก็ลองดูเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหากันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมกัน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ